อังกฤษแถวภาคเหนือโอ้แต่ละ
อิ่ม
อุ้ย เฟรนช์ฟรายชีสทุกคน ที่หยุดนี่คือเริ่มอิ่มเริ่มละ อยากเห็นสภาพสภาพซี่โครงมะเมื่อกี้ชิ้นโคตรใหญ่อะเดี๋ยวจะดูตอนนี้ดิ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว <laughs> มาไม่ได้ตะกะนะ แต่ดูดูจากกระดูกในจาน คุณครูโกนหนวดแล้วโกนแล้วสิ กินเลย เริ่มจากอะไรนะ เริ่มจะเหนื่อยละคืออะไรอ่ะ ไม่ได้หิวเลย คือจิ้มชีสแล้วมันอร่อยมากนะทุกคน ชีสอร่อยมากชีสอร่อยมาก คุณไปกี่โมงบ่ายสอง
เดี๋ยวบ่ายครึ่งออกไปละ
อืม อันนี้อะไรอ่ะ sour cream หรืออะไร
อะไรวะนะ
ขอบคุณค่ะคุณนนท์
จำชื่อไม่ได้อ่ะอุตส่าห์รับกูมาจากออนยังไงวะเนี่ย
ทาท่าซอส
เออ มันไม่ใช่ไมโออ่ะมันคืออะไรวะ
เหมือนทาท่าซอสเลยที่จิ้มกับ fish fish and chips
อืม อันนั้นอร่อย
เหมือนมารีวิวการกินเลยอะทุกคน เหมือนมารีวิวการกินเลยอะ อะไรคือกินโคตรกิน <laughs> กินโคตรเก่งใช่ไหม อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ บอกก่อน โอ้แต่เฟรนช์ฟรายเด็ดมากอืม เออ กลัวสายสายกลัวสายขาดไม่ขาด ไม่ขาดที่รักไม่ขาด กินเจ้าของร้านบุฟเฟ่ต์มองไม่อันนี้ไม่บุฟเฟ่ต์นะ อันนี้ไม่ได้สั่งแบบบุฟเฟ่ต์นะสั่งแบบ à la carte นะ ฮ่าฮ่ายังเนียนได้อีก <laughs>
อิ่ม
ดูจากกระดูกเราสองจานแล้วก็ ควรจะอิ่มเนาะ
พี่เขายังตกใจเลยเราสั่ง
แต่เรากินหมดอ่ะ อ๋อ ถ้าไปกินน้ำบุฟเฟ่ต์ใช่ เจ้าของร้านต้องมองจริง ยังไง เอาจริงป่ะคนในร้านแม่งยังมองเลยอะ กินสะอาดไปไง เดาว่าชอบของหวานประเภทรวมมิตรก็ชอบอยู่ชอบกินช็อกโกแลตชอบชอบร้านที่มีขนมหวานเยอะๆอ่ะ สวัสดีครับ ก็ดูดีเล่นจะแบบจูบนิ้วซะขนาดนี้ใครจะไม่มองเหรอ ไม่อยากมีไก่ไก่ทอดกับชีสพอ ไม่มองสิแปลกเออ คือคือแค่แบบ แต่งตัวก็แปลกแล้วอย่างเงี้ยกินยังแปลกเลย เหลืออีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เหลืออีกชิ้นหนึ่ง น้องเขาสวยน่ารักพี่อ้วนพูดได้น่ารักมากเขาไม่ได้มองเขากินไก่เขามองอย่างอื่นเขามองนมเหรอ อะไรนะรอชิ้นนี้แหละ
อะไรอ่ะ อิ่ม
ขำ หมดแล้วอ่ะ เฟรนช์ฟรายก็หมดประมาณนั้นเออ Your body is better life เลี้ยงไม่ไหวแล้ว กินเยอะมาก อร่อยไม่แคร์เกิดไม่ไม่แคร์เรากินแล้วเราอร่อยเราก็ สิทธิ์ของเราอ่ะ เราต้องใช้คุ้ม อะไรก็อร่อยไปหมด คือถ้าฟ้าพาฟ้าไปกินเอาจริงป่ะขนาดฟ้ากินแบบข้าวไข่ดาวอ่ะคนยังกินตามเลยอ่ะคือมันดูน่าอร่อยมากอะไรเงี้ย เรากินอะไรเรารู้สึกว่ามันอร่อยทุกอย่างเลย นึกว่าถึงชิ้นใหญ่แล้ว ไก่ตัวเท่าไหร่อืมอันนี้เป็นซี่โครงค่ะ ซี่โครงอยู่ที่ชิ้นประมาณเท่านี้เนาะเท่านี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า อ่า ใช่ ดีครับใจร้ายใครใจร้ายคะพี่กาก้า ใจดีกับหนูหน่อยขอสามดาวให้น้องหน่อย ไม่ไม่อิ่มไปหลายวันนะเดี๋ยวก็หิวอีกเอาจริงปะเดี๋ยวก็หิวอีก ซี่โครงหมู